รีบเช็คด่วน คุณมีภาวะเสี่ยงดื้ออินซูลินหรือไม่ อย่างที่เราทราบกันค่ะ ภาวะดื้ออินซูลินเป็นต้นกำเนิดกำเนิดของโรคต่างๆมากมาย ซึ่งเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือที่เราเรียกว่า เอ็น ซี ดี เช่นเบาหวาน ความดัน ไขมันในเลือดสูง โรคตับ และโรคอื่นๆ รวมทั้งมะเร็ง วันนี้รีบเช็คตัวเองด่วนค่ะ เรามีภาวะเสี่ยงดื้ออินซูลินหรือไม่ สำหรับผู้ที่มีภาวะเสี่ยงดื้ออินซูลิน หนึ่ง มีอายุมากกว่า สี่สิบห้า ปี เช็คดูนะคะ สอง คนในครอบครัวเคยมีประวัติโรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดสมองหรือโรคหัวใจ สาม มีภาวะน้ำหนักตัวเกินหรือที่เราเรียกว่าอ้วน สี่ สูบบุหรี่เป็นประจำ ซึ่งอันนี้ไม่ดีเลยนะคะ ห้า มีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่เรียกว่าเคลื่อนไหวร่างกายน้อย เคสต่างๆเหล่านี้มักจะทำอะไรคะ นั่งโต๊ะทำงานเป็นประจำ เพราะฉะนั้นรีบเช็คตัวเองดูเลยค่ะ ถ้าไม่อยากเป็นเบาหวาน ไม่อยากเป็นโรคเรื้อรังต่างๆมากมาย และมีตัวช่วยแน่นอน ติดตามพี่ปลานะคะ ในทุกช่องทาง เชื่อพี่ปลานะคะ